สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์สยองขวัญชื่อ Suitable Flesh ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ มันเข้าฉายในปี 2023 กำกับโดยโจลินช์จากหนังเรื่อง Mayhem ปี 2017 สร้างมาจากเรื่องสั้นของ H.P. Lovecraft ชื่อ The Thing on the Doorstep ในปี 1937 ผลิตโดยสตูดิโอขนาดเล็ก 2 แห่ง เพื่อนำไปฉายในงาน Tribeca Festival วันที่ 11 มิถุนายนปีเดียวกัน และฉายในโรงหนังสหรัฐบางแห่ง พร้อมวางจำหน่ายในรูปวิดีโอออนดีมานจำนวนจำกัด วันที่ 27 ตุลาคม ก่อนที่ช่อง Shudder จะนำมาฉายในวันที่ 26 มกราคม ปี 2024 ทำรายได้ไปเพียง 20,000 เหรียญเศษ และไม่ประกาศทุนสร้าง แม้จะเป็นหนังสยองขวัญทุนต่ำ แต่มันได้คะแนน 85% ในเว็บมะเขือ จากนักวิจารณ์ 71 คน ทำให้ติดอันดับ 15 หนังสยองขวัญที่ดีที่สุด ในเว็บนี้เมื่อปีที่แล้ว ใครอยากรู้รายละเอียด ผมได้ให้ลิงก์ชื่อ Top 30 หนังสยองขวัญ ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม มันได้คะแนนเพียง 5.4 เต็ม 10 ในเว็บ IMDb เท่านั้น นำแสดงโดยเฮเตอร์ เกรแฮม เกิดราศีกุมปี 1970 จูดา ริวิส เกิดราศีพฤษภปี 2000 และบาบาร่า แคลมตัน ขาประจำของหนังแนวเลิฟคราฟเกิดปีมกราปี 1958 ใครไม่กลัว spoil ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง ดรแดเนียล่า อัปตัน หรือแดนนี่ อยู่ในห้องดับจิต กับเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ ซึ่งเป็นเหยื่อของการฆาตกรรมอันโหดร้าย จากเพื่อนสนิทตัวเองที่ชื่อ ดรเอลิซาเบธ เดอร์บี้ เมื่อเธอไปเยี่ยมเพื่อนในห้องกักกันตัว เบธเลยขอร้องให้แดนนี่ทำลายสมองของศพซะทำให้แดนนี่นึกว่าเพื่อนเมายา เบธจึงต้องเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง โดยก่อนหน้านี้เบธเป็นจิตแพทย์ที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยไม่เคยมีปัญหากับคนไข้มาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อมิสกาโทนิกโผล่มาขอความช่วยเหลือจากเธอ เขารู้จักเธอผ่านหนังสือที่เธอเขียน มีชื่อว่าเอซาเวส เขาเล่าว่ากำลังถูกพ่อของตัวเองแย่งร่างกายไป ซึ่งทำไปแล้วครั้งหนึ่ง และชวนเธอไปที่บ้านของเขา แน่นอนว่าเธอไม่เชื่อ ทันใดนั้น พ่อของเขาก็โทรมา พูดบางอย่างให้เอซาฟัง ทำให้เขาเกิดอาการชักไปพักหนึ่ง ก่อนกลับมาเป็นปกติ ด้วยพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หนึ่งในนั้นคือการลวนลามเธอ แต่เธอไม่เอาเรื่อง หลังจากเขากลับไป เบธก็นำมาเล่าให้เอ็ดเวิร์ดเดอร์บี้หรือเอ็ดดี้ผู้เป็นสามีฟัง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เธอทำผิดจรรยาบรรณ โดยเธอคิดว่าเอซาอาจเป็นโรคหลายบุคลิก ซึ่งเกิดจากการทารุณกรรมในวัยเด็ก คืนนั้นระหว่างที่เธอมีอะไรกับสามี เธอก็จินตนาการว่าเขาเป็นเอซาทำให้เธอรู้สึกเร่าร้อนกว่าปกติ และหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ วันต่อมาเธอจึงไปหาเอซาตามที่อยู่ซึ่งเขาเคยบอกไว้ แต่เจอเอฟลินเวสพ่อของเขาแทน เขาป่วยเป็นหลายโรค เลยต้องพึ่งยาเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด แต่เขากลับมวนบุหรี่และสูบมันต่อหน้าเธอ พอเธอสนใจหนังสือที่มีภาพปีศาจน่ากลัวมากมาย เขาก็บอกว่าอย่าเผือก เธอเลยพูดว่าอยากช่วยเหลือเอซาทำให้เขาหัวเราะ และบอกว่าเธอต้องการอย่างอื่นมากกว่า แต่เธอยังพยายามต่อ เขาจึงหยิบมีดออกมาขู่ พลางไอออกมา เมื่อเธอเข้ามาดูอาการ เขากลับฟันเธอจนเลือดออกทำให้เธอรีบกลับไป ส่วนเขาวางมีดบนหนังสือที่ดูดซับเลือดของเธอไว้ วันต่อมาขณะที่เธอกำลังใช้วิธีสะกดจิตในการรักษาผู้ป่วยคนหนึ่งด้วยแสงไฟจากปากกาอยู่ จนคนไข้กำมือแน่น เอซาก็โผล่มาหาเธอ เพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้งทำให้เธอปล่อยให้คนไข้อยู่ในสภาพนั้นต่อไป พอเอซาบอกว่าไม่อยากถูกชิงร่างกาย เธอก็จับขาของเขาเพื่อปลอบใจ แล้วกลับไปคลายสะกดให้คนไข้ พร้อมเลื่อนการรักษาไปเป็นวันอื่น เพื่อออกมาหาเอซา แต่เขาไม่อยู่แล้ว คืนนั้นระหว่างที่เธอคุยเรื่องของเขากับสามี เอซาก็โทรมาหาเธอ เบสจึงแนะนำให้เขาโทรหาตำรวจแทน ทำให้เขาวางสาย เธอเลยรีบออกไปหาเขา แม้เอ็ดดี้จะห้ามไว้ก็ตาม เมื่อมาถึงบ้านของเอซา เธอพบว่าเอฟริมกำลังนอนอยู่บนพื้น ทำให้เธอโทรหาโรงพยาบาล แต่เอซาโผล่มาขวางไว้ และหยิบมีดออกมา เบสจึงพยายามโน้มน้าวให้เขาวางมันลง แล้วฉกยาออกมาจากกระเป๋าเสื้อของเอซา ให้เอฟริมกิน แม้เอซาจะบอกว่ามันไม่ใช่พ่อของเขา เพราะมันชิงร่างของพ่อไป แล้วคว้ามีดมาอีกครั้ง ตะโกนว่าต้องทำลายสมองด้วยการตัดคอของมัน ก่อนที่มันจะร่ายคาถา ยึดร่างของเขาได้เป็นครั้งที่3แล้วขอร้องให้เธอช่วยกันเผามันซะ เมื่อเอฟริมตื่นขึ้นมา เอซาก็คิดจะฆ่ามัน แต่ถูกมันจับตัวได้ และท่องคาถาทันที พอทำสำเร็จ ร่างกายของทั้งคู่ก็ชักพร้อมกัน ผ่านไปสักพัก เอฟริมก็นอนแน่นิ่ง ในขณะที่มันลุกขึ้นมาอย่างสบายใจ เบสเลยบอกให้เขาโทรแจ้งว่ามีคนตาย แต่มันไม่สนใจ พยายามจีบเธอด้วยคำพูดลามก จนเธอคล้อยตาม ระหว่างที่ทั้งคู่มีอะไรกัน มันก็ร่ายคาถาไปด้วย จนร่างกายของพวกเขาชักกระตุก เมื่อร่างสลับกันแล้ว มันจึงพูดว่าชอบร่างกายที่งดงามของเธอมาก ทำให้มันอยากได้ร่างนี้แทน แต่ผ่านไปได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็ชักพร้อมกันอีกครั้ง จนกลับคืนสู่ร่างตัวเอง เธอเลยถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง มันไม่สนและพูดว่า ถึงบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อ แต่พอมันไม่เห็นร่างของเอซา ก็รีบตามหาเขาอย่างฉุนเฉียว ส่วนเธอหยิบหนังสือบนโต๊ะขึ้นมาดู จนเห็นรูปของกัตตาลู ทันใดนั้น เมื่อเธอสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงดึงพรมออกมาทำให้เจอทางเข้าชั้นใต้ดิน พอเธอเปิดมันขึ้นมา เอซาเข้ามาขอให้เธอช่วยเหลือ แต่เธอตกใจ จนทำเทียนหล่นไปใกล้ผ้าม่าน หลังจากนั้นมันก็โผล่มาคว้ามีด แทงที่คอของเอซา แล้วก็ค่อยหั่นคอของเขา จนขาดต่อหน้าเธอทำให้เธอกรีดร้องเสียงหลง รีบวิ่งกลับมาที่รถทันที วันต่อมา เธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้แดนนี่ฟัง แน่นอนว่าแดนนี่ไม่เชื่อ และบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เธอจินตนาการขึ้นมา เพื่อปกป้องความรู้สึกผิด ที่เธอนอกใจสามี หรืออาจเป็นเพราะเอซาวางยาเธอก็ได้ เลยแนะนำให้เบธไปสารภาพผิดกับเอ็ดดี้ พอเบธสบายใจขึ้นแล้ว แดนนี่ก็ยื่นมือให้เธอจับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเธอใช้ปลอบใจกัน เมื่อเธอกลับบ้าน เอ็ดดี้ก็บอกว่ามีตำรวจมา เนื่องจากบ้านของเอซาไฟไหม้ และพนักงานดับเพลิง เก็บโทรศัพท์ของเธอได้ พวกเขาจึงเอามาคืน ตำรวจยังบอกอีกว่าเอซาปลอดภัยดี แต่พ่อของเขาหายตัวไป พอตำรวจถามว่าเธอโทรหาโรงพยาบาลทำไม เธอตอบว่าเพราะพ่อของเอซา มีอาการหัวใจกำเริบ เมื่อตำรวจกลับไปแล้ว เอ็ดดี้ก็ถามว่าทำไม เธอไม่กลับบ้านมาเล่าให้เขาฟังเลย เบธเลยสารภาพ เรื่องที่เธอมีอะไรกับเอซาทำให้เอ็ดดี้รับไม่ได้ จนขออยู่ตามลำพัง ส่วนเธอกลับไปนอนที่ทำงาน ผ่านไปได้ไม่นาน เอซาก็มาหาเธอ และปิดไฟทีละดวง เธอจึงทำท่าเชื้อเชิญเขา หลังจากนัวเนียกันได้สักพัก มันโยนเธอลงมาจากหน้าต่าง และหัวเราะเยาะเธอ วันต่อมาหลังจากที่เธอทำงานเสร็จ เธอก็ดูรูปของเอ็ดดี้ในโทรศัพท์ แล้วฝากข้อความไปง้อเขา เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็รีบอาบน้ำ ในขณะที่อีกด้านมันใส่กุญแจมือตัวเอง และโทรบอกเบธว่ามันอยากได้ร่างกายของเธอ ตามด้วยการร่ายคาถา พอทำสำเร็จ ร่างกายของทั้งคู่ก็ชักอีกครั้ง จนสลับร่างกันในที่สุด หลังจากที่เบธรู้ตัว ก็รีบโทรหามันทำให้มันตัดสายทิ้ง เบธจึงได้แต่กระชากกุญแจมืออย่างหัวเสีย ส่วนมันสำรวจร่างกายของเบธอย่างเมามัน เมื่อเบธได้กลิ่นเน่าในห้อง ก็หยิบโคมไฟมาส่องดู จนพบกองเนื้ออยู่ข้างหลัง และเห็นภาพของยอกโซตอส พอเธอเจอยาเม็ดบนพื้น ก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้ดิน เธอจึงโทรไปหาแดนนี่ บอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนของเบธและต้องการความช่วยเหลือด่วน โดยบอกที่อยู่ของบ้านกับทางเข้าห้องใต้ดินให้แดนนี่รู้ เมื่อเอ็ดดี้กลับมาบ้าน มันก็สวมรอยเป็นเบธแล้วดื่มเหล้าต่อหน้าเขา พอมันขอบุหรี่ เขาก็ถามว่าเป็นอะไร เพราะเธอไม่เคยดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่เลย มันเลยเดินไปจูบเขา ยั่วยวนเขาได้สักพัก ก็จบกันที่โซฟา โดยมันใช้มีดตัดเสื้อผ้าของเขา แล้วมีอะไรกัน พลางหัวเราะอย่างบ้าคลั่งไปด้วย อีกด้าน แดนนี่มาหาเบธทำให้เธอเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง แต่แดนนี่ไม่เชื่อ เบธจึงโทรแจ้งตำรวจให้ไปช่วยเอ็ดดี้แทน เมื่อตำรวจไปถึง เอ็ดดี้ก็ให้พวกเขาเข้ามา แต่ตำรวจไม่พบอะไรผิดปกติ ด้านแดนนี่ด่าเบธว่าเป็นพวก stalker ที่แอบตามเบธแม้เบธจะเล่าเรื่องที่มีแค่พวกเธอเท่านั้นที่รู้ เพื่อยืนยันตัวตนก็ตาม แต่สักพักเบธก็นึกวิธีออก นั่นคือการยื่นมือให้แดนนี่จับทันใดนั้น พอมันคืนร่างมา ก็ถามว่าแดนนี่เป็นใคร ส่วนเบธที่เห็นเอ็ดดี้ปลอดภัยก็โล่งใจ เมื่อมั่นใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ตำรวจก็กลับไป แต่เบธเริ่มกลัว หลังจากเห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะ ในขณะที่มันเอากุญแจมาไขมือตัวเอง พอแดนนี่ถามว่าเบธอยู่ที่ไหน มันก็มวนบุหรี่พลางตอบว่าอยู่กับเอ็ดดี้ทำให้แดนนี่กลับไป ด้านเอ็ดดี้ชอบลีลาของเบธก่อนหน้านี้ จึงชวนเธอมาต่อกันอีกยก แต่เธอกลัวยิ่งกว่าเดิม และสั่งเสียเอ็ดดี้ให้ระวังตัว ส่วนเธอต้องไปสะสางปัญหาของตัวเอง หลังจากนั้นก็ขับรถออกมา ตกดึกเมื่อเธอถึงที่ทำงาน ก็รีบขึ้นมาบนห้อง เพื่อจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย แต่มันโผล่มาพอดี พอรู้การเคลื่อนไหวของเหยื่อ พอเธอถามว่าวิญญาณของเอซาอยู่ที่ไหน มันตอบว่าตายไปพร้อมกับร่างนั้นแล้ว เธอเลยถามต่อว่ามันเป็นใคร มันตอบว่านานจนจำไม่ได้ เคยมีความต้องการเป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้ชักจะติดใจการเป็นผู้หญิง และท้าให้เธอฆ่ามัน หรือไม่ก็ฆ่าตัวตายซะ จะได้หลุดพ้นจากคาถานี้ เธอจึงคว้ามีดมาขู่มัน แต่มันกลับรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม โดยไม่รู้ว่าเธอใช้แสงจากมีดมาสะกดจิตมัน ให้สูญเสียการควบคุม แล้วปักมีดที่หัวของมัน มันเลยพุ่งเข้าใส่เธอ แต่เธอหาโอกาสผลักมันตกจากตึกได้ จนหัวของมันกระแทกกับพื้นในที่สุด เธอจึงคว้ามีดตามลงมาดูให้แน่ใจ ทันใดนั้น เธอเลยขับรถมาบี้มัน และทำซ้ำอีก2รอบเพื่อความแน่ใจ แต่พอเห็นมันลืมตา พลางขยับปากท่องคาถา เธอก็จ้วงมีดใส่มันไม่ยั้ง จนพวกตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ แล้วเข้ามาจับกุมเธอ เมื่อเล่าเสร็จ เบธก็ย้ำให้แดนนี่ไปทำลายสมองของมัน แดนนี่รับปาก พลางพิสูจน์ตัวตนของเบธด้วยการจับมือ โดยพวกเธอไม่รู้ว่ามันยังไม่ตาย และพอมันได้คาถา เจ้าหน้าที่ก็กรี๊ดแต๋วแตก ตามด้วยร่างกายของทั้งคู่ ที่ชักพร้อมกันอีกครั้ง เมื่อสลับร่างกันแล้ว เบธพยายามคลานไปหาเพื่อน ทำให้เจ้าหน้าที่เผ่นป่าราบ จนยามเดินมาดู ด้านแดนนี่ถามว่ามันเป็นอะไร มันเฉลยว่าเป็นคนเดียวกับที่เธอเคยเจอไง แล้วลวนลามเธอ แดนนี่จึงกดปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่คนอื่น ในขณะที่ยามมาเรียกเธอ ให้ไปดูอะไรบางอย่าง พอแดนนี่เห็น และได้ยินเบธพูดว่าเป็นเธอ แดนนี่จึงตะโกนเรียกผู้ช่วย ให้นำเครื่องปั๊มหัวใจมาใช้กับเพื่อนของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไป แดนนี่เลยกลับมาหามันด้วยความโกรธ และขู่ว่าจะสั่งขังลืมมันจนตาย ทำให้มันพุ่งเข้าเล่นงานเธอ พลางท่องคาถาไปด้วย สักพักทั้งคู่ก็ออกมาจากห้อง ตามด้วยแดนนี่ที่ต่อยเบธลงไปนอนกับพื้น และสั่งให้ยามยิงเบธ แต่เบธบอกว่าเธอคือแดนนี่ต่างหาก มันเลยแย่งปืนจากยาม จนปืนหลุดไปถึงมือของแดนนี่ ทำให้เธอหยิบปืนขึ้นมาขู่ ทันใดนั้นร่างของเบธก็ขยับตัว และขอให้แดนนี่ฆ่าเธอ หลังจากจับมือกัน แดนนี่ก็ส่งเพื่อนขึ้นสวรรค์ ส่วนมันรีบท่องคาถาทันที จนล้มลงไปชักกันทั้งคู่ หลังจากนั้นยามก็ประคองแดนนี่ขึ้นมา มันจึงยิงยามจนตาย แต่พอจะยิงแดนนี่ลูกกระสุนก็หมดพอดี ทำให้แดนนี่รีบเข้าไปบวก ระหว่างแย่งมีดกัน มันก็ท่องคาถาอีกครั้ง โดยมีคนอื่นวิ่งเข้าไปห้าม วันต่อมา แดนนี่บอกเอ็ดดี้ว่าเธอจำเป็นต้องขังลืมเบธเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ส่วนเขาขอบคุณเธอ เพราะรู้ว่าเธอรักเบธเหมือนกับน้องสาว เพราะเขาขอตัวลา เธอก็ให้ท่าเขา จนเขารู้สึกแปลกใจ เมื่อเขาไปแล้ว มันก็หยิบยาขึ้นมามวนเป็นบุหรี่ ปล่อยควันออกมา พร้อมเสียงหัวเราะอย่างสะใจ ในขณะที่แดนนี่ได้แต่ตะโกนว่ามันไม่ใช่เธอ และขอร้องให้คนอื่นช่วย จบแล้วนะครับ ส่วนใครอยากฟังเรื่องอื่นต่อ หรือหนังแนว Lovecraft ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ สวัสดีครับ